น้องขุนเอาดินใส่ถุง
ชึบ
ให้น้องลองทำเองที่ลูก
ชึบอ่ะ
คุณทำไมเป็น
จับ แต่นี่
ทำในแป้งเกมยิงอ่ะ ต้มแดงต้มแดง แดงกินง่ายๆ
ได้ไหมป้าแมว
คุณ
ได้ค่ะสวย
คุณตักเร็วคุณตักเร็วคุณตักตักตักเร็ว
เอ้ยนี่ยังมีอีกนึง
เออตักได้เฮ้ยป้าแมวดูขุนน่ะ
ไปสักทีเร็ว
เฮ้ยตักได้เก่งอ่ะ
นิดนึง มีได้แล้ว อันนี้ต้องปิดลงก่อนนะ
คุณตัก จากข้างบนนี้ได้อยู่
จากข้างล่างอะแหละดีแล้ว
คุณกวาดลงมา
ไม่ต้องกวาดแล้วลูกเอาข้างล่างนั้นตรงรองเท้าขุนนั้นใส่ไปเลย
โอเค
ตักใส่ไปเลย
เอา ตรงรองเท้าคุณนะ มา จับ จับ จับตัวอ่ะ ชึบ ชึบแล้วก็ชึบ ชึบ อันนี้ยังไม่ได้ใส่นีนจริงที เอาคุณก็ไม่เอาดินนั้น
โอ้ยุงเกาะขาเต็มเลย
มันจะทำให้ต้นไม้
แมงวันนี่ลูก
ออกมาเลย
อะไรอะ
ดินอะ
ครับ
ทำให้ต้นไม้ออกมา
ครับ
อยู่ทำให้ขิงก็ได้คุณไม่ทำ
ลูก ตักดินแต่ว่าอย่าเอาลงไปนอกแผ่นไอ้นี้นะป้าแมวขี้เกียจ
แจกวาด
เออขี้เกียจกวาด อย่าให้มันหล่นออกนอกนั้นไป